สวัสดีเีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยถุกท่านวันนี้ผมเองเกีเยเสียหารัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาและกอผู้บัญชาการทหารสูงสุดรู้สึกเสียใจมากรัฐบาลไทยโดยทานบกได้สร้างปิดด้านทั้งหมดเลยทั้งคองคมเน์ที่ยูติด พรมแดนกัมุูชาเขาสร้างปิดมัตรรียงเลยคือหมดเลยอ่ะแล้วปิดก็ปิดฝ่ายเดียวไม่ยอมแจ้งพวกผมให้ทราบเลยก็เตรียมตัวกันไม่ทันดีคนไปมาหาสู้พวกไปเล่นคาสิโนโอ,อะไรก็ไปไหนไม่ได้เลยปิดด่านผมเสียใจมากที่รัฐบาลไทยทำอย่างนี้ ปิดยังไง็ฝ่ายเดียวม,มันปราบพงยมของไม่พอกพมด้วยและรู้ไหมว่าการคั่งปิดกาน,นีรมันสร้างความเดือดร้อนให้พวกพงขนาดไนอีเรื่องแค่นี้ก็ปิดเนาะมันเดือดร้อนไปหมดเลยทั้งประชาชนชาวบ้านและก็ทหารนะทหารของพม จะเอามา,มาที่ไหนกินเอาปลากป้องที่ไหนกินเพราะว่าสินค้าถูกแางมันก็มาจากประเทศของท่านประเทศชมุมประเทศผมไม่มีปัญญาทำหรอกไม่มีปัญญาทำสินค้าเหล่านี้ดอกทั้งอมติชูรสตึกไตรกระปิหนํำปลานี่พงชุรสนี้สำคัญนะ ้าไม่ซื้อจากฝั่งไทยเอาเขามาพวกผมจะกินอะไรโดยเฉพาะทานผู้หญิงหอยถามผู้หญิงเขาก็ต้องมีประจำเดือนไหมและอาจพาอนามัยก็เอาจากฝั่งไทยถามผู้หญิงผมเขาจะได้พาอนามัยที่ไหนใชเวลาเขามีประจำเดือน ผู้ใจบังคับปัะชาพมีทพ่ทั้งนายทหารผู้ยิ่งพลทหารผู้ยิ่งสวยๆนะสวยนะสวยกว่าทหารไทยแต่ถ้ามันไม่มีพานทำไมอ่ะมันจะไม่เปื้อนยึดจริงๆอ,อาอาในหมดนี้ไม่มีมนุษย์เสียทำและจะให้เขาใช่ไร ใครดากล้วยบะใครเปลือกแกงโมวะ่ะมิใช่พ้าคริวแล้วประเทศนี้ใจดำมาเลยประเทศไทยของทางนี้จัดเข่าซากแมงกีท้ายจัดเข่าใจดำมาเลยไม่ทรงทานพวกผมเลยผมก็แกล้งเอาทหารไปยอกใต่ใจดอก็ยังไม่ะบุกอะไรดอ เอาไปซ่อมรบใกล้ๆชายแดนไทยใครจะไปกล้าบุกท่านเนาะอาวุธอะไรกอสู้ท่านไม่ได้กะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมพลเอกเตียเสียหาใครขอกราบวิงวอนสิซีมรัฐบาลทานบุกอย่าปิดด่านเลย คิดว่ารงสารลูกนกลูกกากาดำๆด้วยถ้าทังปิดไปประมาณเจ็ดวันมีพวกพมไม่มีอะไรจะแลกแน่นอนทหารผู้ยิ่งก็คงประจำเดือนเรียราาไปทั่วป่าเลยเม้นด้วยนาะเออรงสารเขาเถอะเห็นแก่ต่หารยิ่งของเราด้วยแต่พวกทหารเสบียงอาหารต่างๆใจโป้งมาเมาด มันก็เอามาจากทั้นเราก็มาดีกันเนาะเออมาเจริจากันก็ได้เปิดด้านให้พวกพมเพพมคอรองนะเรารักกันเราไม่มีอะไรกันหรอกเราไม่ทะเลาะกันหรอกเราเป็นบานผีเมืองหนองพวกผมจะไม่ดีแล้วเดี๋ยวผมสั่งกะหานผมกลับบ้านเลยพรุงนี้นะฟา ไปเพยงท่านภูมิธรรมด้วยตอนนี้ท่านชื่อภูมิธรรมนะไม่ใช่ภูมิปัญญารมนะท่านเป็นคนภูมิปัญญาสู้เลยนะเปิดด่านให้ผมปรับทหารบอกทานให้เปิดด่านให้ผมด้วยผมได้ร้อนมากเลยฝากพี่น้องชาวไทยวิงวอนให้ทหารของท่านเปิดด่านให้พวกทหารขมิอย่างพกคมด้วย มันจะแลกของกลองตะให้กันท้งกองทัพแน่นอนส,ส,สมบังเนื้อบาเดเนาปงยมหมดเนี่อกูจะได้ปลากระปงที่นานกินหมดแล้ววานเหลืออยู่กระปงหนึ่งหมดแต่หาซื้อก็ไม่มีแล้วก็ซื้อหมดแล้ว